อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาทำนายดวงชะตากันนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของผู้ที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะก็ต้องบอกก่อนว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคลก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ถ้าอยากดูแบบแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะอ่ะวันนี้แม่หมอก็ใช้เป็นไพ่ชุดโชคดีมีสุขเป็นไพ่ออราเคิลในการทำนายนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ เริ่มที่ตัวตนนะคะ ชาวราศีพิจิกเนี่ยตัวตนเขาบอกว่าช่วงนี้มีลักษณะของการเป็นผู้นำนะคะ ผู้นำที่ผู้นำองค์กรนะคะ ผู้นำในเรื่องของงานบุญนะคะอ่ะจะทำอะไรเนี่ยก็มีคนเคารพเชื่อถือศรัทธาอยากทำตามนะคะ เป็นไอดอลนะคะ คนอยากทำตามเราอะเราเป็นจุดสนใจเราเป็นคนที่น่าสนใจสำหรับคนอื่นนะคะ มีผลงานดีโดดเด่นนะคะ เป็นตัวอย่างที่ดีของบุคคลอื่นๆอยากทำตามนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินก็บอกว่าระยะเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะลงทุน มีเกณฑ์ที่จะเริ่มลงทุน ซึ่งเป็นการลงทุนที่ไม่ใหญ่มากนะคะ เป็นการลงทุนที่วางแผนไว้แล้วว่าถ้าเราถ้าเราไม่ได้กำไรเราก็จะไม่เจ็บตัวนะคะ ระยะนี้ก็เป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะลงทุนนะคะ ถามว่าลงทุนแล้วดีไหม ดูในตำแหน่งครอบครัว ถ้าลงทุนเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ กับญาติพี่น้องวงศาคณาญาติถือว่าดีนะคะ เพราะว่าในไพ่ตำแหน่งครอบครัวเองก็บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนจากครอบครัว ครอบครัวอาจจะนำโชคลาภมาให้ หรือสิ่งดีๆมาให้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเงินก็ถือว่าใช้ได้ มีบารมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีคนคอยให้การสนับสนุนนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเลย ชาวราศีพิจิกไพ่สวยเลยนะคะ ต่อมานะคะในตำแหน่งการงานเองนะคะ การงานเนี่ยเขาก็บอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างโฟกัสเรื่องงานหนักนะคะ โฟกัสเรื่องงานเยอะนะคะ อยากจะทำอะไรเนี่ยทำจริงจังหวงแหน แล้วก็เอ่อมักจะห่วงเรื่องงานกอดงานไว้คนเดียวแบกภาระไว้คนเดียว ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมกระจายงาน เพราะฉะนั้นแบกเองมันก็หนักเองเหนื่อยเอง ช่วงนี้งานจะค่อนข้างหนักหน่อย เพราะว่าเราอาจจะมีความหวังในเรื่องของโบนัสปลายปี มีความหวังที่อยากจะเลื่อนขั้นโปรโมทนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันดีไหมมันก็ดีนะคะ มันมันมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ด้วย แต่ทีนี้ว่ามันจะเหนื่อยตัวเรา มันอาจจะนำปัญหาสุขภาพ ความเครียด ความกดดันมาให้ในเรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่คนอื่นๆเขาก็มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเก่งมีความสามารถนะคะ ก็ไม่ได้ติดขัดอะไรจริงๆ ไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปทุ่มทุ่มทุนสร้างขนาดนั้นก็ได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะเอาสุขภาพเราก่อนนะคะต่อมาในตำแหน่งสุขภาพเองนะคะโอ้โหขึ้นในเรื่องของวาจาในเรื่องของช่องปากโรคปริทัศน์นะคะโรคเกี่ยวกับเหงือกเหงือกอักเสบร้อนในแผลเป็นในช่องปากผ่าฟันฟันคุดนะคะหรือคำพูดคำจาของเราที่บางทีมันเผ็ดร้อนรุนแรงอาจจะนำพาความทุกข์ใจมาให้นะคะหรือถ้าใครเนี่ยในเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะ ทำฟันอยู่แล้วอุดหินปูนขูดหินปูนผ่าฟันคุดอุดฟันต่างๆทำได้เลยเดือนนี้นะเพราะว่าในเดือนนี้เราขึ้นในเรื่องของปัญหาสุขภาพช่องปากก็ไปแก้ไขแก้เคล็ดได้เลยนะคะต่อมาในเรื่องของความรักนะคะความรักชาวราศีพิจิกเนี่ยนะคะโอ้โหไพ่ว้าวค่ะนะคะชาวราศีพิจิกบอกเลยความรักนั้นนะคะปังปุริเย่เลยน่าอิจฉาสุดๆนะคะสำหรับคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีๆมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่จะสามารถไปต่อด้วยกันได้สานสัมพันธ์นะคะแล้วก็มันจะไม่เหงาอีกต่อไปเคมีตรงกันมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ก้าวหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นคนเพิ่งเจอก็จะมีโอกาสพัฒนาพูดคุยหรือพูดคุยอยู่แล้วก็มีโอกาสต่อยอดเป็นแฟนนะคะส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะโอ้โหก็มีความสุขดีมีเกณฑ์ที่จะสร้างหลักปักฐานด้วยกันนะคะรวมไปถึงมีเกณฑ์ที่วางแผนอนาคตอยากที่จะมีพิธีการถ้ายังไม่ได้แต่งงานก็อยากจะแต่งงานมั่นหมายนะคะจริงจังแล้วนะคะจริงจังไม่ได้มาเล่นๆในช่วงเดือนนี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะมีความสุขมีโปรเจกต์ร่วมกันกับคนรักเป็นไปได้ด้วยดีไพ่สวยนะคะก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะอ่ะอีกนิดนึงตำแหน่งอริมันจะเป็นเรื่องของความรักสักหน่อยส่วนคนที่ไม่มีแฟนบางครั้งบางคราวก็อาจจะยังนึกถึงคนรักเก่าความรักเก่าในครั้งนี้ก็พยายามอย่าคิดมากนะคะไม่งั้นเดี๋ยวสุขภาพเราจะไม่ดีนะคะเรื่องอื่นๆก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ก็อยากให้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะชาวราศีพิจิกนะคะแล้วก็เรื่องการงานก็เอาเบาๆหน่อยละกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดดันตัวเองเกินไปและจะนำภาวะเครียดมาให้ตนเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพิจิกทุกๆคนนะคะขอให้มีความสุขในเดือนตุลาคมนี้ค่ะถ้าชอบคลิปแม่หมอกุลปาลีก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแม่หมอในช่อง TikTok ด้วยนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบค่ะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ